ลีเดียเผยแมทธิวได้ฤกษ์ทำหมันต้นปีหน้า ยกบ้านหลังเก่าให้น้อง แล้วสร้างหลังใหม่ เหตุหมอดูทักฮวงจุ้ยไม่ดีทำเอาคุณแม่ลูกสามสุดแซ่บลีเดีย ศรัณย์รัชต์รีบเอามาแก้ตัว เอ่ยแก้ข่าวเป็นการด่วน หลังมีข่าวลือว่าเจ้าตัวเตรียมขายบ้าน เพราะถูกหมอดูทักฮวงจุ้ยไม่ดี เลยต้องสร้างบ้านใหม่ราคาหลายสิบล้าน ว่าไม่ได้งมงาย แต่ทำทุกอย่างเพื่อความสบายใจ และไม่ได้เดือดร้อนตัวเองกับสามีสุดที่เลิฟอย่างแมทธิวดีน โดยลีเดียตัดสินใจยกบ้านหลังเก่าให้น้องสาว เพราะดวงของน้องอยู่บ้านหลังเก่าได้ ส่วนตัวเองอยู่ไม่ได้ก็เลยสร้างบ้านหลังใหม่ ซึ่งมีฤกษ์ลงเสาเข็มเร็วๆนี้ ส่วนเรื่องที่สามีใจอ่อนยอมขึ้นเขียงทำหมันหลังลีเดียพูดเกลี้ยกล่อมมาพักใหญ่ หลังไปดูฤกษ์งามยามดีมา ในที่สุดก็ได้ฤกษ์เป็นช่วงต้นปีหน้า ส่วนเรื่องที่หลายคนกังวลว่าหากทำหมันแล้ว สมรรถภาพทางเพศลดลง ลีเดียร้องเสียงหลงพูดว่า อย่าพูดเดี๋ยวแมทธิวแล้วจะเปลี่ยนใจไม่ยอมทำ บอกวันทำจะไปนั่งรอในห้อง เพราะกลัวสามีจะหนีไม่ยอมทำ แต่จริงๆสามีก็ศึกษาข้อมูลต่างๆมาเต็มที่ เพราะลีเดียเองก็บอกไปแล้วว่าจะมีลูกคนที่ 4 ที่ 5 ตนเองก็ไม่ไหวแล้ว ยืนยันจะดูแลและให้ความรักสามีเต็มที่